สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีค่ะ วันนี้อยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ จอยชนทิชาและก็แหวนแหวนปวริศาค่ะ 30 นาทีต่อจากนี้นะคะ ข่าวสารรวมถึงความบันเทิง จัดเต็มให้กับคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ รวมถึงช่วงที่ 2 ใครอยากจะเห็นภาพบรรยากาศ
อื
งานของ
ม
น้องหลิงหลิงแล้วก็น้องออม โอ้โห
โอ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดามากนะคะ
้
คือคนที่ได้ไปเนี่ยก็มีความสุขนะคะ รวมถึงน้องๆสองคนเองเนี่ยก็ได้รับพลังดีๆจากแฟนคลับเยอะมาก
ความรักอย่างเปี่ยมล้นเลยทีเดียว
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
ใช่ค่ะและสำหรับช่วงแรกของเรานะคะเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยดีกว่าซึ่งข่าวนี้บอกเลยว่าเหมาะกับคุณจอยมากๆเพราะว่าคุณจอยนี่คือเป็นแบบว่าเจ้าแม่แห่งความฟิตแห่งรายการข่าวสามสีเข้ายิมตลอดเลยแล้วคุณเพื่อนเคยไหมว่าอะไรแบบไปยิมแล้วแบบเจอคนถ่าย
อื ม <laughs> ค่ะ
TikTok ถ่ายนู่นถ่ายนี่
มันก็มีบางทีเราไม่ได้อยู่ในลุคที่เราอยากจะให้เขาถ่ายไง
ใช่ไหมแล้วเราก็ออกกำลังกายอ่ะหน้าเราก็แบบเป็นปากกาโฮอยู่อย่างเงี้ยแล้วเหงื่อก็โซกหน้าก็ไม่ได้จะมาสวยเป๊ะแบบนี้นะคะเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือมีความรู้สึกแบบนั้นเช่นกันว่ารู้สึกไม่สบายใจที่จะมีใครมาถ่ายแล้วติดเราเข้าไปด้วยนะคะจนเขามีชื่อเรียกอาการเหล่านี้ว่า
หน้าเรางี้ <laughs> เอออืม ค่ะ อืม
gymxiety ค่ะ ผลการสำรวจล่าสุดของ Levity นะคะจากจำนวน 1,000 คนในหัวข้อความวิตกกังวลในยิมพบว่าหลายๆคนนั้นกำลังเผชิญกับอาการ gymxiety ซึ่งมันคือความกังวลนะคะจากการกลัวถูกถ่ายและไม่สบายใจในยิมเพราะมีความรู้สึกว่ายิมไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยแต่กลับกลายเป็นพื้นที่ของ TikToker หรือ Instagrammer ในการทำคอนเทนต์โดยกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะหรือ Gen Z ที่เข้าถึงยิมมากถึง 80% รู้สึกอึดอัดและกังวลค่ะจนทำให้มีแนวโน้มที่จะเลิกเข้ายิมมากที่สุดเพราะกลัวการถูกบันทึกภาพหรือวิดีโอ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มคนที่รู้สึกไม่สบายใจมากที่สุดนะคะก็คือกลุ่ม Gen Z ที่เป็นผู้หญิงเพราะมีความรู้สึกเหมือนถูกล่วงละเมิดมากถึง
ค่ะ
85% ค่ะและอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะคะคือ3ใน4ของผู้ออกกำลังกายในยิมมองว่าอินฟลูเอนเซอร์ด้านการออกกำลังกายหรือฟิตเนสบางคนมีส่วนทำให้วัฒนธรรมการออกกำลังกายในยิมนั้นแย่ลงค่ะพร้อมยังออกมาสนับสนุนนะคะให้ทุกๆยิมมีโซนที่ห้ามถ่ายรูปเพื่อเป็นการรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการนอกจากนั้นนะคะผู้เชี่ยวชาญก็ยังได้ออกมาแนะนำค่ะว่าหากใครที่มีอาการ
ค่ะ
gymxiety หนักถึงขั้นไม่อยากออกกำลังกายเลยสิ่งที่สามารถทำได้นะคะคืออาจจะต้องหาสภาพแวดล้อมในยิมที่เหมาะสมกับตัวเองหรือหายิมนะคะที่มีการประกาศเตือนอย่างชัดเจนว่าห้ามถ่ายรูปค่ะ
ค่ะ
ส่วนใครที่ชอบถ่ายคอนเทนต์ในขณะที่อยู่ในยิมนะคะอาจจะต้องหลีกเลี่ยงและระวังในการถ่ายติดผู้อื่นนิดนึงเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการออกกำลังกายของคนอื่นด้วยค่ะ
ค่ะ จริงๆมีเกือบทุกยิมนะ
ใช่ไหม
คือมันจะมี2แบบ อันนี้คือแบบ
จากประสบกา
ฐานะ คนที่แบบไปยิมบ่อยๆ
รณ์
ก็คือจะมีคนที่เขาถ่ายไว้สำหรับที่ดู posture ตัวเองเวลาเรายกท่านู้นท่านี้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
ถูกหรือเปล่า
กับอีกหนึ่งจำพวกก็คือถ่ายไว้ไปลงโซเชียลมีเดียถูกต้อง
ทำคอนเทนต์
อันนี้คือเราก็ต้องดูด้วยว่าตรงที่ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยมันไปติดคนอื่นหรือเปล่าหรือคนอื่นเขาโอเคกับการที่เราจะไปถ่ายกับเขาหรือเปล่านะคะ
ใช่
ทางที่ดีก็ลองดูสถานที่ที่มันอาจจะดูเป็น private นิดนึงถ้าอยากจะถ่ายโซเชียลมีเดียก็ลองคุยดูว่าตรงนี้ขอส่วนหนึ่งได้ไหม 3 นาที
private หน่อย สะดวกไหมอาจจะขออนุญาต
5 นาทีได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
คนข้างๆก่อนเพราะว่ายากนะในยิมเป็นกระจกอีก
ถูก
ถ่ายแล้วก็ติดคนอื่นสะท้อนคนนู้นคนนี้ก็ต้องร่วมมือกันนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ มายังอยู่ที่เรื่องของการออกกำลังกายนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่เพิ่งผ่านพ้นไปไม่นานนี้ค่ะวิ่งล้อมเมือง Healthy City สุขภาพดีเริ่มต้นได้เขตคลองเตยณสวนเบญจกิติค่ะ วิ่งล้อมเมือง Healthy City สุขภาพดีเริ่มต้นได้เป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการคาราวานตรวจสุขภาพฟรี 1 ล้านคนค่ะซึ่งเพิ่งจะจัดขึ้นไปเมื่อวานนี้เองนะคะโดยสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ในฐานะคณะกรรมการและคณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตคลองเตยนำโดยคุณชาคริต ดิเรกวัฒนชัยรองกรรมการผู้อำนวยการพร้อมผู้บริหารช่อง 3 รวมถึงพระเอกสายวิ่งอย่างพลณวัฒน์อ๋องสิทธิการนะคะจากละครเรื่องนับ8รวมถึงสมิธภาสวิทจากละครเรื่องผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งก็ได้มาเข้าร่วมในการวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตรค่ะพร้อมกับเหล่านักวิ่งอีก 2,000 คนโดยกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครมีสุขภาพที่ดีเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคค่ะซึ่งจากการสำรวจก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีภาวะ BMI เกินมีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานซึ่งสำหรับใครที่พลาดกิจกรรมในครั้งนี้ไปวิ่งล้อมเมือง Healthy City สุขภาพดีเริ่มต้นได้จะจัดขึ้นอีกนะคะในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ที่สวนสาธารณะศูนย์กีฬาบึงหนองบอนเขตประเวศใครที่สนใจอยากจะไปร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook กรุงเทพมหานครได้เลยค่ะ
ยังอยู่กันที่เรื่องของสุขภาพนะคะเพราะว่ามีแพทย์ชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งค่ะเขาได้ทำการทดลองทานปลาอย่างเดียวไม่เนื้ออื่นเลยนะ 3 สัปดาห์ติดต่อกันนะคะแล้วเขาก็ได้เห็นเลยว่ามีผลบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายจะเป็นผลอะไรนั้นไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ
เทสึยะโอฮิระแพทย์ชาวญี่ปุ่นได้ทำการทดลองด้วยการกินปลาทั้ง3มื้อนะคะเป็นเวลา3สัปดาห์ด้วยกันโดยไม่กินเนื้อสัตว์อื่นใดเลยซึ่งผลลัพธ์ก็ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างประหลาดใจเพราะระดับไตรกลีเซอไรด์ของเขานั้นลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแถมเลือดเนี่ยใสขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อเขากลับมากินอาหารตามปกติและเริ่มกินเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆระดับไตรกลีเซอไรด์ของเขาก็กลับมาอยู่ในระดับเดิมก่อนการทดลองภายใน1สัปดาห์นั่นแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าปลานั้นดีต่อสุขภาพมากกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆจริง ขณะเดียวกันค่ะแพทย์ก็ยังบอกด้วยนะคะ ว่าหลายๆคนนั้นคิดว่าการกินปลามันค่อนข้างยุ่งยากกว่าเนื้อสัตว์อื่นๆ และตัดปัญหาด้วยการไม่กินปลาในชีวิตประจำวันเลย แต่อีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ ก็คือคุณสามารถเลือกซื้อปลากระป๋องมาเป็นส่วนผสมในการปรุงอาหารได้
ค่ะ
แต่ต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีนะคะ เพราะว่าปลากระป๋องย่างซีอิ๊วเอยเคลือบน้ำตาลเอยก็มีปริมาณเกลือและน้ำตาลสูงนั่นเองค่ะนอกจากจะกินปลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ยังอยากให้ทุกคนนั้นเลือกทานอาหารประเภทอื่นๆ ควบคู่กันไปด้วย
ค่ะ
เพื่อให้ร่างกายนั้นได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ เพราะการกินอาหารที่มีประโยชน์นั้นนะคะ ก็จะส่งผลที่ดีต่อสุขภาพของเราในระยะยาวค่ะ
ค่ะ ไปกันที่เรื่องของปลาไปแล้วอาหารสุขภาพกินปลาเยอะๆก็จะดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
มากันที่เรื่องของผลไม้เพราะว่ากินอาหารคาวแล้วก็ต้องมีของหวานใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงนี้เทศกาลผลไม้คืออะไรคะคุณแหวน
ของหวานอะไรหวานๆตบนิดนึง โอ้โหเพียบทุเรียนเต็มไปหมด
ทุเรี ยนใช่ไหมคะ ซึ่งทางพาณิชย์เองได้ออกมาย้ำนะคะตอนนี้เตรียมลุยตลาดจีนแล้วแล้วก็มั่นใจค่ะว่าไม่มีปัญหาการส่งออกผลไม้ไทยไปจีนแน่นอนค่ะ นายณพินศรีสันพางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์กล่าวว่าการส่งออกทุเรียนและผลไม้ไทยปีนี้จะเติบโตอย่างต่อเนื่องพร้อมแก้ไขปัญหาคอขวดในกระบวนการการส่งออกนะคะขณะที่ปีนี้คาดว่าจะมีผลผลิตทุเรียนเพิ่มขึ้นจาก 1,200,000 ตันเป็น 1,500,000 ตันเนื่องจากผ่านช่วงลานิยาที่ทำให้ภาวะแล้งนะคะและมีการขยายพื้นที่ปลูกซึ่งการทำพื้นที่ลงทางภาคใต้ภาคตะวันตกและภาคตะวันออกของจีนนะคะซึ่งทุกตลาดมีความต้องการผลไม้ไทยเพิ่มขึ้นค่ะนอกจากนั้นยังยืนยันว่ารัฐบาลจีนมีความเชื่อมั่นว่าสินค้าจากประเทศไทยไม่มีสารตกค้างทำให้กระบวนการตรวจสอบได้รับการลดหย่อนในหลายส่วนส่งผลให้การนำสินค้าเข้าสู่จีนง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นและใช้เพียงเวลา 3-4 วันเท่านั้นนะคะโดยเฉพาะผลไม้ไทยที่ชาวจีนชื่นชอบนั่นก็คือทุเรียนค่ะที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นถึง 300,000 ตัน
ว้าว
และเชื่อว่าจะสามารถส่งออกได้และไม่มีปัญหาทุเรียนล้นตลาดค่ะเนื่องจากผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยนิยมกินทุเรียนไทยมากกว่าประเทศอื่นๆแล้วก็มีแนวโน้มกำลังซื้อเพิ่มขึ้นกว่า 30% เลยซึ่งก็ถือว่ายังไม่เพียงพอต่อความต้องการด้วยนะคะ
ต้องเพิ่มการปลูกกันรัวๆเลยทีเดียวนะคะ
ถูกคือตอนนี้ทุเรียนในบ้านเราก็คือหาทานยากด้วยนะโอ
ใช่ โอ้้เนาะเดี๋ยวนี้ดิฉันก็กินขนมจากทุเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยราคาก็ไม่ได้ต่ำนะคะแต่ว่าเนาะหน้าทุเรียนทั้งทีมันก็ต้องจัดนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะและช่วงหน้านะคะมาร่วมแสดงความยินดีนะคะกับทางช่อง3ที่ไปกวาดรางวัลนะคะจากเวทีนาตาราครั้งที่16มาครอบครองมากมายเลยทีเดียวจะมีรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ใช่ ก็ต้องยอมเขานิดนึง
สถานีบริการน้ำมันพีที V Precision.
เริ่มต้นข่าวแรกของเบรกนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆผลงานของทางช่อง 3 นะคะที่ไปคว้ารางวัลจากเวทีนาฏราชครั้งที่ 16 มาครองได้สำเร็จค่ะ งานประกาศรางวัลนะคะนาฏราชครั้งที่ 16 ประจำปี 2568 จัดโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างมาตรฐานและยกระดับการตัดสินรางวัลด้านวิทยุโทรทัศน์พร้อมทั้งยกย่องเชิดชูบุคลากรทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของผู้สร้างสรรค์ผลงานโทรทัศน์อันโดดเด่นตลอดปีที่ผ่านมาและยังสร้างกำลังใจให้กับคนทำงานในวิชาชีพนี้ด้วยนะคะโดยการตัดสินผลรางวัลก็มาจากการร่วมลงคะแนนเสียงของคนในวิชาชีพวิทยุและโทรทัศน์ให้กับผลงานดีเด่นในด้านต่างๆซึ่งก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะซึ่งปีนี้ช่อง 3 ของเรานะคะก็สร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นออกมามากมายจนเป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลจากเวทีนี้ไปนะคะเริ่มต้นที่รางวัลด้านข่าวซึ่งรายการข่าว Hardcore นะคะซึ่งรายการ Hard Talk ยอดเยี่ยมนะคะตกเป็นของรายการโหนกระแสบริษัท BEC Multimedia จำกัดนอกจากนั้นพี่หนุ่มกรรชัยยังได้รับรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมรางวัลด้านรายการโทรทัศน์จากรายการโหนกระแสด้วยซึ่งพี่หมวยก็ขึ้นไปรับรางวัลแทนค่ะ
ส่วนรางวัลด้านละครนะคะ รางวัลละครยอดเยี่ยมได้แก่นางนาคพระโขนง นอกจากนั้นนะคะพี่คุ้ยทวีวัฒน์ก็ยังได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม ในรางวัลละครและซีรีส์ก่อนเวลา 20 นาฬิกาจากละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ ต่อที่รางวัลละครและซีรีส์หลังเวลา 20 นาฬิกา 14 ตอนขึ้นไป น้องอแมนดาออบดัมนะคะ ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากละครลมเล่นไฟค่ะ มาต่อกันที่รางวัลองค์ประกอบละครยอดเยี่ยมนะคะ รางวัลเพลงละครยอดเยี่ยม ได้แก่เพลง The Trouble Is ปัญหาของฉัน ขับร้องโดย V Violet จากละคร1ในร้อย ซึ่งแต่งโดยพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ค่ะ ส่วนรางวัลหน้าวิทยุนะคะ รางวัลสถานีข่าวและสาระยอดเยี่ยม ได้แก่สถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz บริษัท Search Life จำกัดค่ะ ซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ซึ่งพี่อาร์มวิบูลย์นะคะ ก็ได้ขึ้นรับรางวัลด้วยตัวเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ก็ยังได้รับรางวัลรายการเพลง และบันเทิงยอดเยี่ยม จากรายการ Music Guru รวมถึงรางวัลผู้จัดรายการเพลง และบันเทิงยอดเยี่ยมในปีนี้ ยังตกเป็นของคุณธเนศสุขวัฒน์จากรายการ Music Guru ด้วยเช่นกันค่ะ รายการข่าวสามสีก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลด้วยนะคะ
ส่วนข่าวนี้เชื่อว่าเป็นข่าวที่หลายคนรอคอยกันเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ไปเก็บภาพบรรยากาศงาน หลิง-ออม Birthday Charity 2025 ของสองสาวสุดฮอตค่ะหลิงหลิงคองและน้องออมกรณพัฒน์นะคะ มาฝากกันด้วย บอกเลยว่างานนี้หลิงหลิงออมเนี่ยเต็มที่แล้วก็แฟนคลับก็มีความสุขสุดๆกันเลยละค่ะ หลิง-ออม Birthday Charity 2025 ค่ะ เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อฉลองวันเกิดของทั้งสองสาว หลิงกับออมนะคะ ที่ทั้งคู่เนี่ยมีวันเกิดในเดือนนี้เหมือนกัน โดยหลิงหลิงเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา และน้องออมจะเกิดในวันที่ 27 พฤษภาคมค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนี้อบอุ่นมากๆ เพราะว่ามีเจ้าความรักแฟนคลับของหลิง-ออม ทั้งชาวไทยและอินเตอร์มาร่วมฉลองวันเกิด มาร่วมอวยพรให้กับสองสาวเยอะมากๆ แถมทุกคนยังจัดหนักจัดเต็มค่ะ ชอบมากตรงนี้
อืม
คุณดูนะคะ ซุ้มเงิน ช่อเงิน
Oh my god
เค้กนะคะ เงิน ปราสาทเงิน รวมถึงทองคำแท่ง
โอ้
โอ้โห
โอ้
บอกเลยว่าของขวัญนี้มีอีกเพียบค่ะ บอกไม่หมดจริงๆ
สุดมากอะ
แฟนๆ ให้ความรักมาเยอะขนาดนี้ หลิงกับออมก็ขอตอบแทนแฟนๆ ด้วยโชว์สุดพิเศษ พร้อมกับเสิร์ฟโมเมนต์ฟินๆ เล่นเกมสนุกๆ ให้กับแฟนๆ ได้ใจฟูกันทั้งงานค่ะ แถมยังชวนแฟนคลับผู้โชคดีมาร่วมเต้นและเล่นเกม พร้อมถ่ายรูปบนเวทีแบบใกล้ชิดด้วย และนอกจากความสุขที่ทุกคนได้รับกันในวันนี้แล้วนะคะ ทุกคนยังร่วมทำบุญกับหลิงออมด้วยค่ะ เพราะรายได้จากการจำหน่ายบัตรหลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบเพื่อการกุศลในนามหลิงออมและเจ้าความรักทุกคนด้วย นอกจากนั้นนะคะในช่วงท้ายนี่มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษด้วยการนำเค้กก้อนโตที่นำมาให้หลิงออม โดยมีแฟนๆ ร่วมกันร้อง Happy Birthday ร่วมกันเรียกว่าหลิงออมนี่ถึงกับกลั้นน้ำตาของความซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวมีเสียงของทั้งคู่มาฝากกันด้วยค่ะ
อืม ซึ้งด้วย
วันนี้นะคะรู้สึก ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นเช่นเคยค่ะเพราะว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ฉลองวันเกิดร่วมกันอีกแล้วพร้อมแฟนๆมากมายนะคะที่เติบโตไปด้วยกัน
เป็นอีกหนึ่งปีอีกหนึ่งวันเกิดที่พิเศษ แล้วก็มี แฟนคลับแฟนๆมาอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งปี แล้วก็หวังว่าพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ support เรามาเสมอ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เราขนาดนี้ค่ะต้องขอบคุณทุกคนจริง
อืม
ๆ ที่แบบไม่ใช่แค่แรงกายแต่มันคือแรงใจอ่ะคือเราก็ซาบซึ้งมากๆค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
สิ่งที่ทุกคนทำอ่ะมันอยู่ในใจของเราเสมอไม่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็นเราก็เก็บไว้ทุกอย่างทุกครั้งเจอทุกครั้งหลิงก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาจากทุกประเทศเลยที่มอบความรักให้กับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
คุณพระ
ก็ขออวยพรวันเกิดให้กับน้องๆสองคนด้วยนะคะโอ้โหเห็นของขวัญนี่สองคนนั่งกันโอ้โหโอ้โห
เนาะ นั่ง อ้าปากค้างกัน
คือดีใจแทนน้องๆที่มีคนรักน้องขนาดนี้นะคะ
โนปลื้ม ใช่ค่ะ Happy Birthday ด้วยนะคะ ส่วนอีกงานค่ะที่ผ่านพ้นไปเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะคะก็คือคอนเสิร์ตเพลงหวานวันวานครั้งที่4นะคะซึ่งจัดขึ้นค่ะเพื่อมอบความสุขและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ มูลนิธิในเครือโรงพยาบาลบางปะกอกและโรงพยาบาลปิยเวชนำโดยแพทย์หญิงเจเรียงจันทรกมลประธานมูลนิธิร่วมกับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดคอนเสิร์ตเพลงหวานวันวานครั้งที่ 4 เพื่อมอบความสุขนะคะและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุซึ่งในงานนั้นทุกคนจะได้รับชมการแสดงของวง Pink Panther นำโดยวิชัยปุญญยันพร้อมด้วยศิลปินแห่งชาติและศิลปินอาวุโสชื่อดังมากมายไม่ว่าจะเป็นวิรัตอยู่ถาวรวินัยพันธุรัตน์สุดาชื่นบานสุชาติชวางกูลอุดมศักดิ์สุวรรณกูฏพร้อมด้วยศิลปินขวัญใจผู้ชมอีกหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นชมพูฟรุตตี้พิงพิงสรวีทิพวรรณปิ่นพิบาลจิตติมาเจือใจและอุมาพรบัวพึ่งซึ่งบรรยากาศในคอนเสิร์ตนะคะเต็มไปด้วยความอบอุ่นมีผู้สูงอายุเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากซึ่งหลายคนนั้นก็ได้ร่วมร้องเพลงเต้นรำกับความรู้สึกปลื้มปิติที่ได้ใกล้ชิดกับศิลปินแห่งชาติที่ชื่นชอบด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการสะท้อนความมุ่งมั่นในเครือโรงพยาบาลบางปะกอกและโรงพยาบาลปิยเวชในการดำเนินงานเพื่อสังคมนะคะโดยเฉพาะด้านการดูแลและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ปิดท้ายเบรกนี้ค่ะไปกันที่ใครที่เป็นคอเพลง T-Pop แหมไม่ควรพลาดงานนี้เลยนะคะกับงาน T-Day Music Playground ครั้งที่ 8 โดยครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้แล้วค่ะ T-Day Music Playground สนามเล่นดนตรีของคนดนตรีค่ะจัดขึ้นโดย Search Entertainment ที่มีความตั้งใจที่จะจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเพลง T-Pop ให้เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเพราะเราเปิดพื้นที่ให้ศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดมีโอกาสได้ขึ้นมาแสดงความสามารถให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างไร้ขีดจำกัดค่ะและครั้งที่ผ่านมาก็มีแฟนๆให้ความสนใจเข้ามาลงทะเบียนกันเยอะมากๆซึ่งเดือนนี้แฟนๆทุกคนค่ะเตรียมปักหมุดพร้อมระเบิดความมันกันอีกครั้งได้เลยเพราะว่า line up ศิลปินจัดมาปังๆเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น Queen Y2C Thank Brace Sweetie KJ Charlie Kryptonite นะคะโดยเราจะเปิดให้ทุกคนได้ลงทะเบียนเข้าชมฟรี กันตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วแต่ถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะตอนนี้ยังสามารถเข้าไปลงทะเบียนฟรีได้อยู่ผ่านทาง eventbox.com ส่วนใครที่ลงทะเบียนแล้วก็เตรียมตัวมาสนุกกันได้เลยในวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมที่ Live House Search Studio รามคำแหง 81 นะคะหรือถ้าใครอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ทุกๆโซเชียลมีเดียของ T-Day Music Playground หรือว่า Search Studio นั่นเองค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามกันค่ะกับสกู๊ปไทยนิยมชมอร่อยนะคะซึ่งวันนี้จะพากันไปที่ร้านวิลลี่แหนมเนืองนะคะแหนมเนืองต้นตำรับจากสกลนครค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการไทยนิยมชมอร่อยนะครับออกทางข่าวสามสีทุกวันจันทร์นะครับและขอแนะนำน้องชายผมครับเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
วิลลี่แหนมเนืองนะครับคุณพงษ์พัฒน์
อืม
ประดับมีวิสิต
ประดับมีวิสิทธิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกสั้นๆว่าคุณท็อป
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
นะครับ
คุณท็อป
คุณท็อปนี่เขาเป็นลูกครึ่งเวียดนามแบบนี้ก็ได้นะ
อ่
ครับ
เพราะว่าอากงถ้าผมอ่ะอากงผมนี่มาจากซูเถา
าครับครับ ครับ
มาจากเมืองจีน
ครับ
อืม
นะอากงคุณมาจาก
น่าจะมาจากดานังอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า
ก็คือเป็นชาวเวียดนามจริงๆ
ใช่ครับ
เวียดนามกลางดานังเว
แล้วก็มา อยู่ที่เมืองไทยเริ่มต้นอะไรดี
ครับ โอเค เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยครับเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูเรียกว่าเป็นเมนูพระเอกของร้านเลย
ครับ
เมนูนี้ใช่ครับ
signature แหนมเนืองน่ะ
เมนูนี้เรียกว่าเมนูจ๋ายอครับ
จ๋าหยอ
จ๋ายอคือจ๋ายอเนี่ยเป็นแหนมเนืองสูตรโบราณที่ต่างจากตัวธรรมดาตรงที่
อืม
1 จะหอมเครื่องเทศมากกว่า 2 รสชาติจัดกว่าหอมเครื่องเทศเผ็ดพริกไทยแล้วก็ที่สำคัญไม่มีแป้งไม่มีมันผสม
อืม
แต่ว่าจะไม่แห้งจนเกินไปเพราะว่าเราใช้ส่วนของสันคอในการทำ
อันนี้แค่แบบเมนูแรกนะครับที่ให้คุณได้เห็นคำว่าจ๋ายอมาเมนูที่สองครับ
เมนูแรก เมนูที่2เนี่ยผมอยากจะโชว์ความเป็นสกลนคร
ครับ
ก็คือจะเป็นเมนูตัวนี้ครับเมนูปากหม้อยวนปากหม้อยวนเนี่ยเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าใครที่ไปสกลนครเนี่ยต้องไปโดนให้ได้เลย เมนู ปากหม้อตัวนี้วิธีการทานก็คือเราจะทานคู่กับหอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มตัวนี้ครับ ครับแล้วก็จุดเด่นของจุด
หอมเจียวนะเนี่ยนะหอมเจียว
ครับ
กับน้ำจิ้มตัวนี้ครับ
จุดเด่นของปากหม้อของที่ร้านวิลลี่แหนมเนืองคือ1แป้งจะบางครับแป้งบางเหนียวแล้วก็ไส้เนี่ยจะแน่น
ครับ
จะหอมไส้แล้วก็ไส้เนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นครับ
อืม
ทานคู่กับน้ำจิ้มแล้วก็หอมเจียวตัวนี้นะครับลองดูครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องบินไปไกลถึงสกลนครมีให้ทานที่วิลลี่แหนมเนืองเลยครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเมนูต้นตำรับจากวิลลี่แหนมเนืองสกลนคร
สุดท้ายก็อยากจะเป็นเฝอเนื้อโคขุนพลยังคำส่วนน่องลาย
เนื้อน่องลาย
ความพิเศษของเมนูนี้ก็คือ1น้ำซุปเนี่ยเราตุ๋นเนื้อโคขุนตัวนี้ส่วนน่องลายตัวนี้7 ชั่วโมงด้วยเตาถ่าน
สามเมนูแนะนำเนี่ยคือไม่แต่เพียงเท่านั้นไงยังมีเป็น10เมนูอยู่
นะฮะ
ใช่ครับ
นะครับฝากร้านหน่อยครับคุณท็อปครับ
ครับวิลลี่แหนมเนืองนะครับมี2สาขานะครับสาขาแรกอยู่ที่ประชาสงเคราะห์26นะครับแล้วก็สาขาที่2อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ศรีวราณที่แห่งนี้นะครับสามารถสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน Food Delivery ได้ทุกแอปเลยนะครับหรือจะเป็นที่ 0956369636 สามารถจองที่นั่งหรือสั่งอาหารได้ครับผม
และไทยนิยมชมอร่อยตอนนี้นะครับวิลลี่แหนมเนืองนะครับวันนี้ผมคุณจิ๊บคุณตือและคุณท็อปลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้พวกเราทั้งหมดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่าทานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็สามารถเข้าไปรับชมนะคะ ไทยนิยมชมอร่อย ของร้านแหนมเนืองต้นตำรับจากสกลนคร วิลลี่แหนมเนืองแบบ full episode ได้เลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เวลา 10 นาฬิกานะคะ ที่เพจไทยนิยมทีวีและ YouTube Search Group Official ค่ะ
ส่วนคืนนี้ค่ะเรามาติดตามกันต่อกับละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวเพราะว่าตอนนี้นางเอกเขาต้องเผชิญกับความจริงเรื่องแม่แล้วแต่ก็ยังดีค่ะที่มีพระเอกอยู่เคียงข้าง หลังจากที่นางเอกนับดาวได้รับรู้ความจริงเรื่องแม่ว่าแม่ยังไม่ตายแต่แม่ของตัวเองก็คือราตรีนะคนสนิทที่อยู่ใกล้ตัวมาตลอดงานนี้ทำให้นับดาวถึงกับตั้งรับไม่ทันค่ะและเลือกที่จะออกเดินทางเพื่อหาคำตอบของความรู้สึกที่ยังค้างคาในใจโดยมีคิมหันคอยอยู่เคียงข้างไม่ห่างนะคะและช่วงเวลานี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ทั้งสองคนได้ใช้เวลาร่วมกันท่ามกลางบรรยากาศแสนอบอุ่นริมทะเลจนทำให้นับดาวนะคะเริ่มมองเห็นแสงสว่างบางอย่างในใจตัวเองค่ะทางด้านของมิรันตีก็รู้สึกผิดที่ปิดบังความจริงกับลูกนะคะแล้วก็ตัดสินใจแก้ไขเรื่องที่ผ่านมาแต่กลับถูกเตชิตนะคะสงสัยและสั่งให้ยศมาตามสืบความจริงค่ะทำให้ชีวิตของมิรันตีเนี่ยตกอยู่ในอันตรายอีกครั้งค่ะมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆตัวละครได้นะคะกับเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวคืนนี้ 20:30 น.ทางช่อง3กด33ดูมือถือกด 3 plus ค่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่มาวินของเราจำแทบไม่ได้เลยโอป้ป้ามาส่งไม้นะปูนะปูนะคะ
โอ นับปุ๊นับปุ๊
อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์และผลิตภัณฑ์รัชชาวิซี Whitening Cream รวมถึงชุดพิธีกรนะคะจากลิน Official ด้วยค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ